สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคม 2563 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook แล้วก็ Line นะครับ Boopaya59 สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง2ทางนี้นะครับ ก็แปะลิงก์ไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้ได้ทำ หัวข้อในเรื่องของการพยากรณ์เพิ่มเติมจาก YouTube ออกมาเป็น เว็บไซต์นะครับของ boopaya.blogspot.com สามารถไปดูรายละเอียดในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องดวงดาว การโยกย้ายดวงดาว แล้วก็การทำมุมของดวงดาว รวมไปถึงการพยากรณ์รายสัปดาห์ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก description ที่แปะลิงก์ไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูไพ่เมนหลัก Energy ในช่วงของเดือนนี้พลังงานหลักของตัวคุณได้ Ten of Cups นะครับ ไพ่ Ten of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภและก็ลัคนาพฤษภมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีเกณฑ์ของการเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้ได้ถึง 10 ถ้วยเลยทีเดียว ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณกำลังจะมีแนวโน้มหรือมีทิศทางในการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลง หรือทุกสิ่งทุกอย่างในการปรับจูนทุกอย่างให้เข้ากันเป็นครอบครัวกันที่ดีขึ้น อิทธิพลของความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นอาจจะมีความยากลำบาก หรือมีความที่มีการทะเลาะเบาะแว้งในอดีตนะครับ หรือมีความรักที่เป็นเชิงซ้อนความรักที่ไม่ชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะมีแนวทาง หรือแนวทางของการแก้ไขปัญหา รวมถึงในลักษณะของการปล่อยวาง ลักษณะของการที่ทุกอย่างนั้นจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งไพ่เนี่ยบ่งบอกนะครับว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราจะมาแจกแจงรายละเอียดในลักษณะของการที่ต้องปฏิบัติตัว ถ้าเกิดไพ่บอกว่ามีข้อเสีย ให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วมันจะมีข้อดีอย่างที่ไพ่บอกได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นทุกอย่างไม่มีคำว่าดีหรือไม่มีคำว่าเสียนะครับ อยู่ที่ว่าตัวเราเองนั้นกระทำแบบไหน ไพ่จะเป็นตัวแนะนำแล้วก็บอกในสถานะของการที่ต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะครับ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีดาวราหูมาทับกับลัคนาของตัวคุณเอง มาจากเรือนกรรมะที่แปลว่าบุญกรรมและเวรกรรมของตัวคุณเอง เมื่อมาทับลัคนา มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือดาวประจำ กัมมะนั้นเป็นดาวแห่งความ กระทำมาทับลัคนา แปลว่าคุณจะได้ผลที่ดีก็จากการกระทำ ได้ผลที่ไม่ดีก็จากการกระทำ มันเป็นบุญกรรมที่คุณต้องรับผิดชอบกับในลักษณะของปัจจุบันการ หลายคนอาจจะมีความวิตกความกังวลว่าดาวราหูมาทับลัค กำลังจะดวงไม่ดีหรือเปล่า จริงๆมันก็มีโอกาสที่จะไม่ดี เพราะดาวราหูคือดาวด้านมืด มันแปลว่าดวงของความที่เหมือนกับว่าถ้าเราไปเข้าทางราหู มันจะทำให้ความทุกอย่างของคุณมีปัญหา แต่ถ้าเกิดเราทำในลักษณะของสะกดข่มราหูให้ได้ คุณก็จะได้ผลดีจากดาวราหูได้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งเบื้องหลัง คุณทำอะไรที่ไม่ชัดเจนเบื้องหลัง ถ้าทำเป็นเรื่องดี มันก็จะส่งผลให้ดี แต่ถ้าเกิดคุณทำในเบื้องหลังที่มันไม่ดี นั่นแปลว่าทุกอย่างที่คุณทำไปจะสะท้อนกลับมาทำให้ตัวคุณนั้นลำบาก แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ลำบากเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นวิธีการแก้ราหูคือทำทุกอย่างให้ชัดเจนแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถเอาชนะราหูได้ นั่นหมายความว่าคุณก็ควรที่จะต้องอยู่นิ่งๆ นั่นแหละคือวิธีทางที่ดีที่สุดของการต่อสู้กับดาวราหูนะครับ ที่เราจะมาดูในลักษณะของไพ่พยากรณ์กันต่อ คุณมีโอกาสมีความรักความสุขความหวังที่ได้ถึง10ถ้วย นั่นหมายความว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ไม่ควรไปยึดติดว่ามันจะต้องดีแบบ10ถ้วยแบบ 100% คือมันอาจจะดีแหละ แต่คุณไม่ต้องคาดหวังว่าทุกคนจะได้แบบนั้น มันหมายความว่าทุกอย่างคงต้องผ่านอุปสรรคปัญหาคุณถึงจะเจอแสงสว่างเจอแนวทางที่ดีกับตัวคุณได้นะครับ อิทธิพลของไพ่ยังบอกว่ามีไพ่ The Fool ปรากฏขึ้นมา แปลว่าคุณควรที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วย ความคิดในลักษณะของมุมบวก positive ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ปล่อยวางความรู้สึกต่างๆ เห็นไหมครับ ผู้หญิงคนนี้กำลังจะตกผา แต่เราก็ไม่หวั่นกับการที่เดินไปข้างหน้านะครับ เราก็ไม่คิดถึงในอดีต เพราะอดีตต่างๆมันผ่านมาแล้ว เราอาจจะไม่สามารถไปแก้ไขอะไรมันได้แล้ว แต่ปัจจุบันการที่เรากำลังจะเลือกเดิน แต่ถ้าเดินไม่ถูกทางก็ระวังตกลงไป ทุกอย่างก็จะเข้าทางราหู ดังนั้นคุณก็ควรที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น และสะกดข่มดาวราหูโดยการไม่ใช้อารมณ์นะครับ คือราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความใช้อารมณ์ ถ้าเราใช้สติก่อนคิดทุกอย่างคุณจะดีขึ้นนะครับ คือพยายาม positive ให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้น โดยการที่เราไม่ยึดติดกับในเรื่องของอดีต ไม่ยึดติดในลักษณะของความคิดเก่าๆ ไม่ยึดติดในลักษณะของความเจ็บปวดหลัง ภายหลังที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมา มันจะไม่ไปลบล้างทุกสิ่งทุกอย่างแบบนั้น ดังนั้นใครที่ต้องการที่จะ move on ไปข้างหน้า เราควรที่จะต้องไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงมีไพ่ The Temperance มีไพ่ The Temperance นะครับ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างกับตัวคุณแล้วมันจะเข้าในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น Temperance เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เป็นไพ่ของการกลับมา เป็นไพ่ของการที่ทุกอย่างจะเหมือนกับปรับ ผสานรอยร้าวทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็กลับมาดีเหมือนเดิมได้แบบเนี้ยนะครับ มันเป็นลักษณะของการลอมชอม การพูดคุยกัน การปรับทัศนคติในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอาจจะเหมือนกับในอดีตที่อาจจะไม่สวยหรู แต่ในปัจจุบันคุณสามารถที่จะเปลี่ยนมัน แล้วก็ส่งผลในอนาคตนั้นดีต่อคุณ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า Ten of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่เป็นตัวตนของตัวคุณ ยังไงคุณก็ยังสามารถที่จะมีความรักความสุขความหวังตรงนี้ ทุกอย่างถึงแม้คุณจะเจ็บปวด ถึงแม้คุณจะมีความรักของมือที่3เข้ามาแทรกแซง มีไพ่ The Moon และมีไพ่ Five of Swords เกิดขึ้น The Moon คือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ถูกเติมเต็ม หรือพูดง่ายๆก็คือมีความรักความรู้สึกที่เป็นแบบเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่ชัดเจน มันมี2อย่างคือไม่ชัดเจนในลักษณะของการที่บางคนอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซง อิทธิพลของดาวความรักความสัมพันธ์คือดาวอังคาร โคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศ วินาศแปลว่าข้างหลัง แปลว่าไม่ชัดเจน ดังนั้นคุณสามารถสะกดข่มความไม่ชัดเจนโดยการที่ต้องหยุดนิ่ง นะครับ โดยไพ่ The Hermit Hermit คือความรักเนี่ยต้องหยุดนิ่ง พยายามเฟดตัวออกมา แล้วก็พยายาม ไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างเงียบๆนะครับ ใช้สติตั้งมั่นกับทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวดาวความรักจะถอยหลังไปที่ราศีภพเรือนราภะแปลว่าคุณก็จะมีโชคมีลาภมีเสน่ห์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นช่วงต้นเดือนเนี่ยถึงกลางเดือนต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนปลายเดือนเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น ขอให้ช่วงเนี้ยเงียบไปก่อน อย่าเพิ่งไปแบบอะไรมากมายเนาะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้มันเป็นลักษณะของเป็นไพ่ลองๆไปเลยดีกว่า เพราะตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอาจจะยังดูหนืดดูช้าดูไม่เป็นผลหรือความรักยังถูกปิดบังอำพรางซ่อนเร้นมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือมาสร้างความร้าวฉานให้กับตัวคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะครับ ที่ไปเป็นบุคคลที่3หรือบุคคลที่3เข้ามาทางตัวคุณมีในทุกรูปแบบ อยู่ที่ว่าตัวตนของตัวคุณนั้นไปกระทำแบบไหน ถ้าตัวคุณเองเป็นคนทำก็แปลว่าคุณก็เป็นบุคคลที่3เข้าไปแทรกแซงอะไรแบบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรอคอยนิดนึง ไพ่ The Moon คือไพ่แห่งความไม่ชัดเจน หรือไพ่แห่งความวิตกความกังวล ความคิดมากอยู่ในอดีตของสิ่งต่างๆ ที่เหมือนกับยังไม่สามารถ move on ไปข้างหน้า แต่มีไพ่ของการ move on ไปข้างหน้าได้จากไพ่ The Fool แปลว่า ถ้าเกิดคุณจมอยู่ในอดีตในช่วงเวลานี้บอกไว้เลยว่าหรือไม่ถูกเติมเต็มหรือว่าถูกทำอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยพยายามดึงตัวเองขึ้นมานะครับแล้วสดใสร่าเริงแล้วก็มองในมุมบวกให้มากที่สุดแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไป อย่างที่บอกไปว่าดาวคู่เนี่ยตกในเรือนวินาศยังไงความรักคุณก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่เมื่อดาวความรักนั้นเดินหน้าในราศีภพเรือนลาภะในช่วงเดือนถัดไป นะครับก็อาจจะมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ดีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่มันบ่งบอกแล้วว่าคุณจะได้เติมเต็มกับความรักที่ดีดังนั้นถ้าเกิดมีวิธีทางเดียวที่คุณจะมีความรักที่ดีได้คุณต้องปล่อยวางแล้วก็เดินไปข้างหน้า move on ให้ได้นะครับอย่ามัวแต่เศร้าอย่ามัวแต่ตกอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับเพราะว่าดาวราหูเนี่ยดาวแห่งการจมปลัก จมอยู่ในอดีต จมอยู่ในสิ่งที่ ไม่ใช่ความจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีเกินไปหรือสิ่งที่แบบร้ายเกินไปราหูเนี่ยครอบราศีพฤษภอยู่นะครับดังนั้นอย่าตกเป็นเครื่องมือของดาวราหู เพราะดาวราหูเนี่ยจะกัดและกลืนกินอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองดังนั้นอย่าโกรธมากเกินไปอย่าโลภมากเกินไปอย่าอยากได้ใครมีมากเกินไปอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเร็วเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะสะกดข่มทุกอย่างได้จากความเป็นราหูและทุกอย่างก็จะมีผลที่ดีต่อคุณได้เช่นกันนะครับ Four of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณนั้นอาจจะแสวงหาหรืออยากได้คนที่มาเติมเต็มกับคนที่รู้ใจคุณหรืออยากให้คุณนั้นเป็นที่หนึ่งในใจของเขาเหมือนกับที่เราต้องการที่จะให้เขาเป็นที่หนึ่งในใจของเราเหมือนกับความรู้สึกความอยากมันมีมากดังนั้นสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ด้วยการที่คุณนั้นหยุดนิ่งแล้วไตร่ตรองให้ดีก่อนเนาะดาวพฤหัสบดีก็ตกอยู่ในมุมมรณะของดวงชะตาเป็นพินทุบาทโดยเฉพาะคนที่เกิด ราศี พฤษภลัคนาพฤษภที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับหรือพฤหัสบดีเสวยอายุหรืออายุลงพฤหัสบดีจะเป็นพินทุบาทต้องระมัดระวังนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีตกในเรือนมรณะแปลว่าจริงๆแล้วก็ยังมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมแต่จะเป็นเบื้องหลังไม่ใช่เบื้องหน้าเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของการที่คุณนั้นจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือเปล่าจริงๆเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณยอมที่จะหยุดนิ่งแล้วก็ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนแล้วไตร่ตรองตรึกตรองแก้ไขเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมได้เพราะว่าไพ่ The Hermit คือการใช้สติในการคิดเงียบนิ่งและไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการที่บอกไปว่าไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ความอยากไม่ใช้ในลักษณะของโมหะโทสะจริตต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ใช้เหตุและผลเป็นหลักคุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาดีเหมือนเดิมหรือทำให้เขานั้นกลับมาใส่ใจดูแลกับตัวคุณมากขึ้นอิทธิพลของไพ่สองไม้เนี่ยใครที่ถูกปิดกั้นปัญหาการคุณจะสามารถติดต่อหรือสานสัมพันธ์กับตัวเขาได้มากขึ้นตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับสองจิตสองใจว่าตกลงจะเลือกทางไหนดีเพราะ Two of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการลังเลใจแต่มีข้อดีตรงที่ว่าคุณสามารถติดต่อสื่อสารกับเขาในโลกของออนไลน์ได้มากขึ้นหรือมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณแต่อย่างที่บอกว่าราหูกุมรักอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ชัดเจนที่จะเข้ามาพัวพันกับตัวคุณสืบให้ดีก่อน ศึกษากันให้ดีก่อนอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบในการตัดสินใจว่าเขาจะดีต่อตัวคุณเสมอไปนะครับดูก่อนว่าเขาชัดเจนกับเราแค่ไหนดูก่อนว่าเขาเคลียร์คนเก่าหรือยังเขามีคนเก่าแอบแฝงอยู่หรือเปล่าต้องดูไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในช่วงของเดือนนี้มีไพ่บุคคลขึ้นมามีราชินีถือไม้เท้าแปลว่ามีโอกาสที่จะติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุไฟได้มากที่สุดเมษสิงห์ธนูเป็นราศีที่เป็นราชินีถือไม้แปลว่าเขาอาจจะมีอำนาจมีพลังงานที่สะกดข่มตัวคุณอยู่บ้างแต่เขาก็ดูดีมีเสน่ห์นะถ้าเกิดคุณยอมให้เขานิดนึงบางทีเราอาจจะคุยกับเขาได้มากขึ้น หรือบางทีเขาอาจจะสนับสนุนส่งเสริมให้กับตัวเราได้หรือเขาอาจจะมีทางใดทางหนึ่งที่สามารถเกื้อหนุนกับดวงชะตาของตัวคุณโดยลักษณะของในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันเช่นคุณคบกับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะเหมือนกับช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณได้หรือบางทีอย่างน้อยเขาก็มีเสน่ห์ทำให้ตัวคุณนั้นสามารถควงกับเขาได้โดยที่เหมือนออกหน้าออกตาแล้วดูดีมีเสน่ห์นะครับหรือค่อนข้างเหมือนกับว่าดีต่อใจได้เหมือนกันแต่เราก็ต้องยอมเขานิดนึงสำหรับคนธาตุไฟที่อายุค่อนข้างมากกว่าตัวคุณด้วยถ้าคุณยอมลงให้เขาได้เนี่ยความรักก็จะดีขึ้นสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะครับแต่ราศีอื่นๆก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าไพ่สรุปนั้นจะมีราศีอื่นๆขึ้นมาด้วยหรือเปล่า นะครับ ขอไพ่3ใบให้สำหรับชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภด้วยนะครับ คิงถือถ้วยนะครับ The Hangman แล้วก็ไพ่6เหรียญ แปลว่าความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำได้เพิ่มเติมมากขึ้น เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเป็นคนธาตุไฟใช่ไหมครับ มีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำขึ้นมาอีก คนธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเหมือนกันแสดงว่าชาวราศีพฤษภมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟ ธาตุน้ำเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่าเหมือนกัน เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับผ่านประสบการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือมีโอกาสที่คุณจะปรับจูนกันได้มากขึ้น เขาเป็นคนที่อ่อนไหวและก็เซนซิทีฟกับความรักความสัมพันธ์ เขาอาจจะยอมคุณได้มากกว่าคนธาตุไฟ ใครที่ติดต่อกับคนธาตุน้ำมีโอกาสที่เขาจะใส่ใจดูแลกับตัวคุณมากขึ้น แต่เขาก็จะเป็นคนที่เจ้าแง่แสนงอนนิดนึง คุณต้องเอาอกเอาใจเขาเหมือนกัน เขาก็จะให้ความรักความสุขความหวังที่เติมเต็มกับความรู้สึกของคุณ เหมือนกับตอบแทนซึ่งกันและกันได้ดีกว่าทนราศีธาตุไฟ เพราะธาตุไฟเนี่ยจะร้อนแรงแล้วก็มีความรู้สึกที่ต้องยอมกันมากกว่า แต่ คิงถือถ้วยไม่ต้องถึงต้องยอมเขาขนาดนั้น แต่แค่ดูแลเอาใจใส่เขา เขาก็จะให้ความดูแลเอาใจใส่กับเรานะครับ แต่เขาก็จะพ่อแง่แม่งอนนิดนึงสำหรับคนราศีธาตุน้ำ อันนี้คือข้อเสียคือการเอาชนะใจชาวราศีธาตุน้ำแปลว่าคุณคงต้อง เติมเต็มความรู้สึกให้เขามากๆก่อน แล้วเขาก็จะใจอ่อนนะครับ กลับมาแล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกับตัวคุณ แต่ถ้าเกิดใครคุยกับคนธาตุน้ำเนี่ยมีโอกาสที่จะติดต่อสานสัมพันธ์ หรือมีโอกาสที่จะเป็นคนเป็นม่ายนะครับ ติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้เช่นกัน ใครที่มีปัญหามีความขัดแย้ง มีความเซนซิทีฟหรือมีความที่ต้อง ประหัตประหารกันอยู่ ที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ทุกอย่างยังสามารถแก้ไขได้ หรือสามารถที่จะยังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ยังมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับจากไพ่6เหรียญ แปลว่าคุณพยายามเติมเต็มกับความรู้สึก แล้วก็พยายามทำบุญให้มากๆนะครับ อุทิศส่วนกุศล แล้วก็พยายามเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรไปทำบุญให้พระราหูก็ได้นะครับ บางทีจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากในเรื่องของพยานอันตรายให้มีสติรู้ตื่นทุกเวลาเพื่อให้สะกดข่มดาวราหูให้ได้นะครับ จากไพ่6เหรียญ พยายามให้คนอื่นมากๆ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนมานะครับ ใครที่เป็นกังวลเนี่ยมากๆเนี่ยพยายามปล่อยวางความรู้สึกให้มากๆ คุณยังสามารถเติมเต็มกับความรู้สึก แล้วก็ยังมีความรักความสุขความหวังนั้นกลับมา เป็นลักษณะของสิ่งที่ดีได้นะครับ แล้วยังสามารถที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้จนถึง4ไม้ แล้วก็มีการเจริญเติบโตมีความรักความสุขความหวังที่ดี บางทีเขาอาจจะกลับมาให้คอมมิตกับตัวคุณได้ เนื่องจากดาว อังคารคือดาวคู่ครองนั้นจะ ถอยหลังไปที่เรือนลาภะ น่าจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าเลยนะครับ คุณจะได้ความรักที่ลงตัวมากกว่าในช่วงเดือนนี้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ